ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง
อืม
คืออาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่
ฝั่งลาว
หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย หนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก สามล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง สิบห้า ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย
สาวลาวตกใจมาก ไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศลาวเป็นส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินไทย สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมเส้นเก่าเส้นคืนนะพี่น้องในยามค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระคือเก่าเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแลงๆนะพี่น้องเนาะเป็นเวลาประมาณอ่าสี่โมงปลายนะพี่น้องก็แสงแดดเฮาตอนนี้ก็กำลัง <laughs> สาดเข้ามาใส่หน้าสาวบุภาเลยเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องแสงแดดรับเอาวิตามิน E นะพี่น้องเนาะวิตามิน E หรือวิตามิน C พี่น้อง แบบว่าแสงแดดอ่อนๆเนาะมันก็มีอ่า มันมีประโยชน์ต่อผิวหนังของเราเนาะพี่น้องเนาะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนัง <laughs> ความรู้พี่น้องมื้อนี้สาวบุภามาพร้อมความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะถูกหรือบ่เนาะข้อมูลถ้าข้อมูลผิดพลาดจังใดก็ต้องขออภัยด้วยจ้า ซึ่งอ่ามื้อนี้เนาะก็บรรยากาศทางฝั่งลาวเฮาอ่า วันสงกรานต์ทางฝั่งลาวเฮาก็คือว่าสิ้นสุดไปสองมื้อก็ถือว่าเงียบสงบแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ยินเสียงตู้แล้วพี่น้องปีใหม่เฮาก็ได้ผ่านไปแล้วเนาะก็ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีอ่าเข้ามาเด้อจ้า พี เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ เฮงๆปังๆส่งมาร่ำรวย ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะที่สาวบุภาบ่เคยรู้มาก่อนพี่น้องบ่เคยรู้มาก่อนอีหลีเนาะเรื่องนี้เนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะสาวบุภาสมัยเรียนก็เรียนอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางประวัติศาสตร์ลาวเนาะซึ่งประวัติศาสตร์ไทยก็สาวบุภาก็ บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะพี่น้องจนอ่ามี พี เอฟ ซี เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าอ่าให้สาวบุภา เฮ็ดเกี่ยวกับอ่า ประวัติศาสตร์ไทยที่เคยเสียดินแดนอ่าไทยสิบสี่ครั้งเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภา อ่าได้มาเห็น พี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์สาวบุภาก็ได้ไป search อ่าใน YouTube เนาะก็เลยเห็นอ่าประเทศไทยเพิ่นมีการเสียดินแดนไป สิบสี่ ครั้งให้หลายๆประเทศเนาะพี่น้องเนาะอ่าและหนึ่งในนั้นก็คือมีประเทศลาวนำพี่น้องสาวบุภาตกใจหนักมากพี่น้องแบบว่าสาวบุภาบ่เคยรู้มาก่อนเนาะว่าแต่ก่อนเนาะทางฝั่งลาวเราจะเป็นดินแดนของทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องนี่สาวบุภาเป็นคนไทยบ่พี่น้อง ก็แบบว่าตกใจแรงมากเนาะพี่น้องก็บ่เคยรู้มาก่อนอหลีเนาะจุดนี้เนาะพี่น้อง ก็ได้มาเห็นแล้วก็เออก็ได้รู้เนาะว่าประวัติศาสตร์เรามันก็ มีความแตกต่างกันหั้นนะพี่น้องระหว่างประเทศแต่ละประเทศเนาะแต่ละประวัติศาสตร์มันก็แบบบ่คือกันหั้นนะพี่น้องก็เลยเออได้มาเข้าใจ ก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภาได้รู้เนาะว่าจริงๆแล้วเนาะเชื้อสายของเราก็เป็นอ่าเชื้อสายแบบมาจากไทย จุดนี้เนาะสาวบุภาก็เลยได้รู้ว่าโอ้จำพ้อเนาะทางด้านอ่า ภาษาทางด้านวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีทางฝั่งลาวจึงคล้ายเคียงกับทางฝั่งไทยมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเกือบสิคือกันทุกอย่างเลยพี่น้องต่างกันแค่นิดเดียวเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้จำพ้อจั่งคล้ายกันก็ญ้อนว่าสมัยก่อนเนาะเคยเป็นพื้นแผ่นเดียวอันพื้นแผ่นดินอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณอ่า พี เอฟ ซี อ่าทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าให้สาวบุภาเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าประวัติศาสตร์ไทยเนาะเฮ็ดให้สาวบุภาได้มารู้เรื่องราวข่าวสารทางอดีตเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้สาวบุภาได้มารู้เรื่องราวในอดีตสาวบุภาขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้ความรู้ดีๆเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเพิ่นหลายๆเนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจสาวบุภาและสามารถสนับสนุนช่องสาวบุภาสองสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะต่อไปเนาะสาวบุภาจะพาพี่น้องไปรับชมอ่าเรื่องราว ในอ่าสมัยก่อนในอดีตเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยเพิ่นเคยเสียดินแดนให้ อ่าสิบสี่ประเทศจะมีประเทศใดแหน่จะมีประเทศใดนั่นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยผ่านการ reaction เนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย
ประเทศไทยเสียดินแดน สิบสี่ ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จวบจนปัจจุบัน ประเทศไทยต้องสละดินแดนให้ต่างชาติไปหลายครั้ง เพื่อไม่ให้คนไทยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่ล่าอาณานิคม วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ ประเทศไทยเสียดินแดน สิบสี่ ครั้ง ประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มีดินแดนส่วนใดบ้างนั้นมาชมกันเลย ครั้งที่หนึ่ง เสียเกาะหมากหรือปีนังให้กับประเทศอังกฤษเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพัน สามร้อยยี่สิบเก้า พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมาก จากกองทัพของกรมพระยาราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่สอง เสียมฤทธิ์ ทวาย ตะนาวศรี ให้กับพม่า เมื่อ สิบหก มกราคม พศ สองพันสามร้อยสามสิบหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่หนึ่งไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่สาม เสียบันทายมาศหรือฮาเตียนให้กับฝรั่งเศสเมื่อ พศ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สอง ครั้งที่สี่ เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่าเมื่อ พศ สองพันสามร้อยหกสิบแปด พื้นที่ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สาม แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์ และเกิดกบฏทางหัวเมืองปักใต้ หรือกันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ห้า เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อ พศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงหนึ่งปี ครั้งที่หก เสียสิบสองปันนาให้กับจีนเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้ง เป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราช หนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ซึ่งต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อนจึงจะตีเมืองเชียงรุ้งได้ แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท หรือต้นตระกูลสนิทวงศ์ ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป
อืม
ครั้งที่เจ็ด เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบ พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อ สิบห้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ห้า ที่ไปประพาสยุโรปถึงสองครั้ง ทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย เห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่แปด เสีย สิบสอง จุไทย หรือเมืองไล เมืองเชียงค้อ ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พวกฮ้อก่อกบฏ ทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ้อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุด ไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง หรือเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน คือ ห้าเมืองเงี้ยว และ สิบสาม เมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง คืออาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย หนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก สามล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง สิบห้า ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้าเป็นค่าปรับ รัชกาลที่ห้าต้องนำถุงแดงคือเงินพระคลังออกมาใช้
พี่น้อง
ครั้งที่สิบเอ็ด
บ่รู้มาก่อนเนาะ
เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงคือตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง และดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือจำปาสักและไซยบุรีให้กับฝรั่งเศสเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พื้นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนออกจากจันทบุรี แล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีกห้าปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบาง แล้วยังลุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้าย จังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย
โอ้
ครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบูรพา คือพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศสเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขาย ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อ หก กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่สิบสาม เสียรัฐกันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปริต ให้กับอังกฤษ เมื่อ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ สิบสี่ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรหรือกัมพูชาเมื่อ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลกให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเข้าเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลก ทำให้เขมรชนะด้วยเสียง เก้าต่อสาม นี่คือพื้นที่ที่ประเทศไทยเราเสียดินแดนไปทั้งหมด เสียครั้งแรกเกาะหมากจากแผนผัง เขาเปลี่ยนเป็นปีนังจำได้ไหม นั่นแหละจากขวานทองเล่มของไทย หนึ่งร้อยกว่าตารางไมล์หลักฐานมี ครั้งที่สองเสียซ้ำยังจำได้ เสียมริดทวายตรานาวสี ปี สองพันสามร้อยสามสิบหก โชคไม่ดี เสียเนื้อที่กว่า สองหมื่น ตารางไมล์ ครั้งที่สามบันทายมาศถูกตัดเฉือน แล้วเปลี่ยนเป็นฮาเตียนตั้งชื่อใหม่ ปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม แสนช้ำใจ เสียเท่าไรไม่ปรากฏในบทความ ครั้งที่สี่เจ็บแค้นเสียแสนหวี กินเนื้อที่ถึงเชียงตุงเหนือกรุงสยาม ตั้ง หกหมื่น ตารางกิโลโถมันทำ ใครสร้างกรรมเดี๋ยวนี้เห็นดีกัน ครั้งที่ห้ามาเสียรัฐเปลัก เขาหานหักผลักล้มเชือดคมขวาน ปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า แสนร้าวราน ต่างหยิบขวานขึ้นถือกู้ชื่อไทย ครั้งที่หก อกตรมเดินก้มหน้า เสียสิบสองปันนาน้ำตาไหล ตั้ง เก้าหมื่น ตารางกิโลโถทำได้ แทบขาดใจต่อสู้ศัตรูมา ครั้งที่เจ็ด เสียดินแดนแคว้นเขมร เกิดพิเรนเพราะฝรั่งกำลังบ้า เที่ยวออกล่าเมืองขึ้นชื่นอุรา เสียอีกหนึ่งแสนกว่าตารางกิโล ครั้งที่แปด เสียแคว้นดินแดนใหม่ ชื่อสิบสองจุไทยก็ใหญ่โข เป็นเนื้อที่อีกแปดหมื่นตารางกิโล ต้องร้องโฮใจละเหี่ยเพราะเสียดาย ครั้งที่เก้า แสนเศร้าแค้นไม่สิ้น เสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้าย สิบสามหัวเมืองต้องจำเหมาให้เขาไป ใครที่ทำช้ำใจไทยต้องจำ ครั้งที่สิบเลียบลำแม่น้ำโขง ถูกเขาโกงฝั่งซ้ายเพราะไทยถลำ ครั้งที่สิบเอ็ดเสียฝั่งขวานั่งหน้าดำ มันเจ็บช้ำฝังจำอยู่กลางใจ ครั้งที่สิบสองใจรันทดเพราะหมดท่า เสียมณฑลบุรพาอีกจนได้ เขามาพรากจากแหลมทองถิ่นของไทย อีกสองหมื่นตารางไมล์โดยประมาณ ครั้งที่สิบสามเสียตรังกานูไซบุรี ในแผนที่มองเห็นเป็นหลักฐาน ไปถึงปลิตติดลัดกาลันตัน อีกสามหมื่นโดยประมาณตารางไมล์ ครั้งที่สิบสี่เสียเขาพระวิหาร ปัจจุบันเป็นของเขมรท่านเห็นไหม จำไว้เถิดเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย จงรวมใจเข้าร่วมรวมพลัง
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้อง การอ่ารับชมคลิปอ่าประวัติศาสตร์ของทางฝั่งไทยเนาะเกี่ยวกับอ่าดินแดนนะพี่น้อง ซึ่งทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้มีการเสียดินแดนอ่าไป สิบสี่ ครั้งนะพี่น้องเนาะ รวมในนั้นก็มีฝั่งลาวพร้อมนะพี่น้องเนาะครั้งที่ สิบนะพี่น้อง โอ้โหสาวภาได้ยินก็แบบว่าสะเทือนใจมากๆเลยนะพี่น้อง แบบว่าทางฝั่งลาวหั้นนะประเทศลาวหั้นนะแต่ก่อนเคยเป็นประเทศไทยเนาะ เคยเป็นดินแดนของไทยเฉพาะเนาะพี่น้องทางด้านอ่าวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีเฮานี่เนาะทางด้านการภาษาปากเว้านี่คล้ายคือกันมากๆเลยพี่น้องลาวฟังไทยออกไทยฟังลาวออกเนาะบ่ต้องใช้สื่ออ่าบ่ต้องใช้อ่าสื่อกลางบ่ต้องใช้ล่ามที่จะแปลภาษาเนาะพี่น้องเนาะโอ้เนาะพี่น้องเนาะประวัติศาสตร์ของไทยสาวบุภาก็หาก็มารู้นี่แหละพี่น้องก็บ่เคยรู้มาก่อนเนาะว่า ดินแดนลาวแต่ก่อนเคยเป็นดินแดนไทยเนาะ มาเห็นคลิปนี้ก็แบบว่าโอ้อันนี้เราเป็นคนไทยบ่นะพี่น้อง โอ้เฉพาะเพิ่นจังว่าบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาก็หาก็มาเห็นในคลิปนี้แล้วพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี อ่าฝั่งไทยเนาะเพิ่นที่เพิ่นอ่าคอมเมนต์แนะนำเข้ามาเนาะให้สาวบุภาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสูญเสียดินแดนของทางฝั่งไทยเนาะจั่งใดสาวบุภาก็ขอแสดงความเสียใจนำทางฝั่งประเทศไทยเนาะที่เพิ่นได้มีการเสียดินแดนไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่พี่น้องสาวบุภาก็หาก็รู้อีหลีเด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะมาตาสว่างแฮงเนาะคลิปนี้เนาะได้มารู้เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางฝั่งไทยพี่น้องสำหรับอ่า พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe ให้สาวบุภา Channel สาวบุภาสองสาวลาวเซโนเด้อ และก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและบ่ข้ามโหมดโฆษณาของสาวลาวและขอขอบคุณคลิปต้นฉบับมากๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้สาวบุภาจะได้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม ติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะว่าสาวบุภาจะนำคลิปเรื่องราวข่าวสารดีๆอิหยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามรับชมด้วยพี่น้อง สำหรับวันนี้สาวบุภาจะได้ขอตัวลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย